สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ วันนี้ไปเซเว่นมานะ ก็เลยได้รถเหล็กฮอตวิวมาครับทุกคนนี่เป็นคันนี้เลยครับ Nissan GTR คันสีเหลืองนะโอ้โห สีเหลืองลายใหม่ งานฮอตวิวนะใครไปเจออยู่เซเว่นนี่ก็จะจำหน่ายโดยบริษัทวังเด็กทอยก็คันละ 99 บาทนะ อยู่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ เดี๋ยวเรามาแกะดู Nissan GTR งานฮอตวิวคันสีเหลืองคันนี้กันเลยครับทุกคนครับ เอาแกะกันเลยนะแหกกันเลยนะ อ่ะนี่โอ้โห ฟึบ <laughs> โอ้โหแหกกันสะใจมาก นี่ครับอ่ะโอ้โหคันสีเหลืองนะครับทุกคน ดูใต้ท้องรถเขามีรายละเอียดบอกนะครับนี่ครับ 2017 นะ Nissan GTR หรือว่า R35 ครับ Hot Wheels Mattel Made in Malaysia รถเหล็ก Hot Wheels นะ Basic car ก็ Made in Malaysia นะครับทุกคนครับนี่ครับมาดูรถนะเป็นคันสีเหลือง Nissan GTR นี่กระจังหน้านี่ไฟหน้านะนี่ไฟหน้าสีดำนะช่วงกระจังหน้านี่เป็นแถบโครเมียมแล้วก็โลโก้ของ GTR เขานะตัวรถเป็นสีเหลืองครับแต่มีลายใหม่นะมีแถบคาดสีดำนะครับนี่บนหลังคายาวมาบนถึงฝากระโปรงเลยนะ นะครับด้านข้างนี่จะเป็นนี่ครับล้อขอบสีแดง นะครับล้อขอบสีแดงนี่งาน Hot Wheels นะนี่มีสปอยเลอร์ด้านหลังครับแล้วก็จะมีไฟท้ายมาให้นะครับนี่ครับ ไฟท้ายคู่หนึ่งคู่หนึ่งแล้วก็โลโก้ Nissan นะตรงนี้เป็นสปอยเลอร์แล้วก็มีเสาฉลากนี่ครับนะใครชอบ Nissan GTR นะไปเจออยู่เซเว่นก็ชอบก็จัดได้ตัวนี้เป็นงานของ Hot Wheels ครับคันละ99 บาทนะเดี๋ยวลองวิ่งดูซะหน่อยนะงาน Hot Wheels Nissan GTR เป็นไงมั่งนะ โอ้ก็วิ่งได้โอเคอยู่ <laughs> นะครับนี่ครับ แจมนะครับนี่นะเจ้า Godzilla R35 ลายใหม่ คันสีเหลืองของ Hot Wheels แล้วครับไปจัดกันได้นะครับถ้าชอบครับ ถ้าชอบคันนี้ก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับ Nissan GTR R35 คันสีเหลืองลายใหม่งานของ Hot Wheels ครับอยู่ 7-Eleven เลยครับถ้ามีใครหาเจอนะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ